ธุรกิจการให้บริการด้านอาหารทุกวันนี้ ผู้ประกอบการต้องเผชิญกับความท้าทายที่เพิ่มสูงขึ้นในทุกๆวัน ทั้งจากคู่แข่งและความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไป รวมไปถึงความคาดหวังในสินค้าและการบริการที่ดียิ่งขึ้น คนจึงมีความจำเป็นต้องมีทักษะต่างๆ รอบด้าน และต้องได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นอย่างรวดเร็ว CAP-Xpert คือกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่เป็น partner ในการดูแลและพัฒนาพนักงานในทุกระดับให้กับบริษัท เซ็นทรัล เรสตอรองส์ กรุ๊ปมาอย่างยาวนานมากกว่า สิบ ปี โดยยึดหลักแนวคิด สาม CAP ได้แก่ Capability เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของบุคลากรให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น Capital เพื่อให้การลงทุนในคนคุ้มค่าและยั่งยืน Captain เพื่อสร้างผู้นำตัวจริงที่สามารถขับเคลื่อนทีมสู่ความสำเร็จ ด้วยหลักสูตรต่างๆ อันได้แก่ การสุขาภิบาลอาหารสำหรับผู้ประกอบกิจการ และผู้สัมผัสอาหาร หลักสูตรการบริหารการจัดการร้านอย่างมืออาชีพ หลักสูตรการบริหารงานบริการและการโรงแรม และโปรแกรมพัฒนาภาวะผู้นำไปจนถึงบริการให้คำปรึกษาด้านธุรกิจ ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ที่เรานำมาใช้ เช่น ระบบ e-learning ที่เราพัฒนาขึ้นจากประสบการณ์ เพื่อรองรับการอบรมหลักสูตรต่างๆ ให้กับร้านอาหารในเครือ CRG ที่มีสาขาทั่วประเทศ ให้สามารถเข้าถึงบทเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Virtual Class ที่ตอบโต้ได้จริงกับผู้เชี่ยวชาญ และบริการในรูปแบบ Classroom ก็พร้อมรองรับตามความเหมาะสมขององค์กรของคุณ ยืนยันด้วยความสำเร็จด้วยการตอบรับจากองค์กรผู้ประกอบการชั้นนำที่ไว้วางใจ CAP-Xpert ให้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสำเร็จ CAP-Xpert Empowering People Elevating Business.